สงครามโลกครั้งที่สามอาจจะเกิดขึ้นเร็วกว่าที่คาดคิดไว้ ลุกลามไปทั่วโลก ผู้คนจะล้มตายกันเป็นเบือ อาหารและน้ำดื่มก็กินไม่ได้เพราะมีพิษ บทความโดยหมอนิดกิจจาทวีกุลกิจ ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ สงครามเพิ่มความรุนแรงมากขึ้น เมื่อไม่กี่วันก่อน อิสราเอลได้วางระเบิดซ่อนไว้ในเพจเจอร์และในวิทยุสื่อสารที่ประชาชนและกลุ่มนักรบฮิสบอลเลาะห์ใช้กัน ทำให้ประชาชนชาวเลบานอน รวมทั้งกลุ่มนักรบบาดเจ็บล้มตายจำนวนมาก ต้องยอมรับว่าชาวอิสราเอลมีเทคนิคและมีมันสมองที่เป็นเลิศ สามารถทำระเบิดฝังไว้ในเพจเจอร์และในวิทยุสื่อสารได้และสั่งการจากทางไกลได้อย่างเหลือเชื่อ อิสราเอลโจมตีเลบานอนหนักขึ้นทุกวัน และยังสังหารผู้นำกลุ่มนักรบฮิสบอลเลาะห์ไปหลายคน แต่กลุ่มนักรบมีผู้นำตัวแทนตัวตายอยู่มากมาย อิสราเอลยังโจมตีประเทศมุสลิมอีกหลายประเทศ ถ้าอิสราเอลยังไม่ยอมหยุดโจมตี เกรงว่าจะมีประเทศอาหรับหลายชาติ รวมตัวกันทำสงครามกับอิสราเอล ประเทศเลบานอนและอิหร่าน รวมทั้งประเทศซีเรียและอิรัก ไม่มีเครื่องบินรบที่ทันสมัย ไม่มีเรือรบ รวมทั้งไม่มีอาวุธที่มีประสิทธิภาพรุนแรงมากพอที่จะต่อกรกับอิสราเอล ทางอิหร่านก็ออกหน้ามาร่วมทำสงครามอิสราเอลไม่ได้ เพราะถ้าอิหร่านเปิดหน้ามาทำสงครามกับอิสราเอลเมื่อไหร่ จะเข้าทางอิสราเอลทันที เพราะอิสราเอลและสหรัฐพยายามยั่วยุให้อิหร่านเปิดตัวเข้าสู่สงคราม เพื่อทางอิสราเอลและสหรัฐจะได้โจมตีประเทศอิหร่านอย่างถูกกฎหมาย อิหร่านทำได้เพียงส่งอาวุธให้กลุ่มนักรบฮิสบอลเลาะห์และกลุ่มฮูตี รวมทั้งกลุ่มฮามาสและอิรักนำไปโจมตีอิสราเอล หากทางอิสราเอลโจมตีเลบานอนไม่หยุดและขยายวงกว้างมากขึ้นเรื่อยๆ มีสิทธิ์ที่ประเทศตุรกี ซึ่งขาข้างหนึ่งยืนอยู่ในชาตินาโต และขาอีกข้างหนึ่งยืนอยู่ในชาติตะวันออกกลาง จะออกมาร่วมทำสงครามกับอิสราเอล ประเทศตุรกีมีเครื่องบินรบและอาวุธที่ทันสมัยอยู่มากมาย และมีกองทัพที่ยิ่งใหญ่เกรียงไกรเป็นอันดับที่แปดของโลก เชื่อว่าถ้าอิสราเอลยังโจมตีเลบานอนไม่หยุด ประเทศตุรกีจะหันมาช่วยประเทศเลบานอน อีกทั้งยังเชื่อว่าสุดท้ายแล้วประเทศซาอุดิอาระเบียก็คงทนไม่ได้ที่ชาติอาหรับถูกอิสราเอลฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ จึงต้องมาช่วยรบกับอิสราเอล ซึ่งมีสหรัฐหนุนอยู่เบื้องหลัง กองทัพซาอุดิอาระเบียก็มีเครื่องบินรบและอาวุธที่ทันสมัยจำนวนมากเหมือนกัน ในขณะนี้อิหร่านต้องกัดฟันทนไปก่อน จะออกหน้าไม่ได้เลย เพราะเสียเปรียบอิสราเอลทุกประตู มีทางเดียวคืออิหร่านต้องพัฒนาอาวุธและผลิตอาวุธกักตุนไว้ให้มากที่สุด อิหร่านทำได้เพียงส่งอาวุธให้กลุ่มนักรบต่างๆไปโจมตีอิสราเอล หรือส่งกองกำลังไปหนุนร่วมต่อสู้กับกลุ่มนักรบ เชื่อว่าสงครามจะบานปลายและจะรุนแรงขึ้น อิสราเอลจะส่งกำลังทหารบุกเข้าไปในดินแดนเลบานอนเร็วๆนี้ เกรงว่าจะกลายเป็นสงครามระดับภูมิภาค แล้วนำไปสู่สงครามระหว่างประเทศอีกหลายประเทศ สงครามโลกครั้งที่สามอาจจะเกิดเร็วกว่าที่คาดไว้ เชื้อสงครามโลกครั้งที่สามมันจะก่อตัวขึ้นในประเทศตะวันออกกลางก่อน แล้วจึงจะลุกลามไปทั่วโลก ประเทศจีนและประเทศรัสเซียออกหน้าปกป้องประเทศเลบานอนแล้ว เมื่อเร็วๆนี้กองทัพรัสเซียได้ยิงสกัดขีปนาวุธที่ยิงจากเครื่องบินรบของอิสราเอล ถ้าจำไม่ผิดประเทศรัสเซียมีฐานทัพตั้งอยู่ในซีเรีย ถ้าจำผิดต้องขออภัยด้วยครับ ประเทศจีนได้ทดสอบขีปนาวุธระยะไกลแล้ว ประเทศรัสเซียก็ประกาศพร้อมยิงอาวุธนิวเคลียร์แล้วเช่นกัน สหรัฐตัวแสบ ปากว่าตาขยิบ สหรัฐอยู่เบื้องหลัง สงครามทุกแห่ง สงครามระหว่างรัสเซียและยูเครน สหรัฐก็เป็นพี่ใหญ่ร่วมกับอีก สามสี่ ประเทศ ส่งความช่วยเหลือให้กับยูเครนมาตลอด สงครามทางตะวันออกกลางสหรัฐก็หนุนอิสราเอลอย่างเต็มที่ ส่งเรือบรรทุกเครื่องบิน เรือรบ เรือดำน้ำ เรือพิฆาตมาปักหลักคอยช่วยเหลืออิสราเอลตลอดเวลา เชื่อว่าถ้าอิสราเอลยังโจมตีเลบานอนไม่หยุด ประเทศที่นับถือศาสนาอิสลามจะรวมตัวกันหลายประเทศ รุมกินโต๊ะอิสราเอลจนพังเสียหายเช่นกันสงครามตะวันออกกลางจะแผ่ขยายไปถึงประเทศยุโรปและประเทศตะวันตกหลายประเทศ ซึ่งตอนนั้นประเทศจีนและประเทศรัสเซียรวมทั้งประเทศที่เป็นพันธมิตรกับประเทศรัสเซียและจีนจะออกมาร่วมทำสงครามกับประเทศยุโรปและชาติตะวันตก ซึ่งมีสหรัฐเป็นผู้นำ ถ้าเกิดสงครามโลกครั้งที่สามขึ้น ประเทศสหรัฐก็หนีไม่พ้นจะถูกประเทศจีนหรือรัสเซียโจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์ เมืองใหญ่ๆในสหรัฐจะพังพินาศย่อยยับ จะได้เห็นอาวุธนิวเคลียร์ยิงใส่ถล่มกันหลายประเทศ ความเสียหายของประเทศที่เข้าร่วมทำสงครามต่างก็พังยับเยินไปตามๆกัน ผู้คนจะล้มตายกันเป็นเบือ คนที่รอดชีวิตก็จะอดอยากหิวโหยจำนวนมาก ยิ่งประเทศไหนที่ไม่มีการทำการเกษตรยิ่งลำบาก ถึงตอนนั้นมีเงินมีทองมากมายแค่ไหนก็หาซื้ออาหารลำบากยากเย็น การปล้นสะดมจะเกิดขึ้นมากมายหลายประเทศ ประเทศที่มีการทำการเกษตร แต่เมื่อเกิดสงครามนิวเคลียร์ขึ้น อาหารและน้ำดื่มก็กินไม่ได้ เพราะมีพิษจากกัมมันตภาพรังสี แม้แต่อาหารทะเลบางแห่งก็กินไม่ได้เหมือนกัน ในขณะนี้เศรษฐกิจหลายประเทศกำลังทรุดตัวอย่างหนัก ยกตัวอย่างเช่น ประเทศเยอรมัน เศรษฐกิจแย่มาก โรงงานยักษ์ใหญ่กำลังจะปิดตัวลง คนตกงานจำนวนมาก ประเทศสหรัฐก็หนีไม่พ้นเรื่องเศรษฐกิจที่ตกต่ำ ประเทศฝรั่งเศสก็ทรุดเหมือนกัน ประเทศจีนก็ย่ำแย่ไม่แพ้กัน มีอีกหลายประเทศที่เจอพิษเศรษฐกิจ แม้แต่ประเทศไทยก็หลับไม่ตื่น ฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น อย่างน้อยอีกสองปี รัฐบาลได้หน้า ประชาชนได้หนี้ รัฐบาลแจกเงินหมื่น ฟื้นยาบ้าและโรงงานเหล้า แต่ถ้าประชาชนที่ลำบากหรือคนป่วยติดเตียง และคนพิการอันนี้พอทำเนา พรรคการเมืองที่เอาเงินภาษีประชาชนไปแจกเพื่อหาคะแนนเสียง ขอให้มีอันเป็นไปทั้งตระกูล โอมเพียง หมอนิด กิจจาทวีกุลกิจ ทำนายไว้ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอขอบคุณสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูลโดยหมอนิดกิจจาทวีกุลกิจอีกครั้ง และขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะ ถ้าหากว่าท่านชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ